สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนของทิดโยคนซื่อจนเซ่อนะครับ มาคลิปนี้ก็กินข้าวกับทิดโยนะครับ นี่กับข้าวผมก็มีเท่านี้นะครับ นี่ ไข่เจียวครับ ไข่เจียวปลาทอดปลาร้าทอดคือเก่าครับพ่อพี่น้อง มีแหนมผักฉาบ อยู่ข้างนะครับเนาะมี ยอดผักเสี้ยวฉาบน้ำมัน ราดมะนาวนะครับบีบมะนาวคือเก่าพี่น้อง ข้าวผัดพี่น้องเปลี่ยนรสชาติเนาะจากข้าวเปล่าเป็นข้าวผัดครับพี่น้อง มา บรรยากาศก็มืดหน่อยครับพี่น้องเนาะห้องก็ไม่มีไฟเท่าไหร่นะครับมากินข้าวกับชมครับ น่าจะมืดๆหน่อยนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมลุกไปเปิดต่างนิดนึงครับ ครับบรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องมากินข้าวกับผมครับ มาพี่น้องแซ่บๆ อืม แซ่บ มาปูขวดจานจานก้นข้าวหัวมาปูมา ต่อท่านผู้ชม อืมแซ่บแซ่บ มีหยอกแค่ของเก่าหน่อยหนึ่งพี่น้องยังไม่หมด กินให้หมด เข้ากันพี่น้องไข่ปลาร้า น้ำปลาร้าทอด อืม อืม มาเลยพี่น้องข้าวกันครับ เนี่ยครับชีวิตวิถีชีวิตบ้านๆนะครับมาพี่น้องเนาะ อืม ดอกแค่แห้งหวานพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ ยามมาค่ำก็แซ่บ กลางวันก็ไข่มาเช้าก็ไข่ เย็นก็ไข่ อืม แซ่บครับพี่น้อง แซ่บครับแซ่บแน่ นัวครับนัว ไข่ทอดก็เข้ากันเด้พี่น้อง ที่แซ่บหลาย แซ่บแซ่บ หืม ลงตัวกันทุกอย่างพี่น้องความนัว แซ่บ ศูนย์รวม โปรตีนก็ได้ วิตามินก็ได้ อืม ครับพี่น้องครับ มา ไปพบกันแซ่บมื้อหน้าเนาะอ้าวพรุ่งนี้จะกินหยังพี่น้อง